สวัสดีครับช่องทำมาหาแดกวันนี้จัดสวนใหม่ <laughs> จัดสวนจันทร์เสน่ห์จันทร์วันเนี้ย จัดสวนใหม่ให้สวยในฝนก็ลงแล้วดอกไม้กำลังจะชื่นบานสวยงาม <laughs> เลี้ยงเสน่ห์จันทร์ไว้ มากเลยที่บ้าน นี่ก็สวยเนี่ย หายากกับแบบนี้หายาก เสน่ห์จันทร์แดงเสน่ห์จันทร์หอมเสน่ห์จันทร์โกเมน เลี้ยงไว้มากมายเลย <laughs> เนี่ย เป็นแถวเลยเนี่ยกำลังขยายออกมาอยู่ ขยายออก สวยๆงามๆเนี่ย ขยายอันนั้นไผ่กวนอิมเนี่ยไผ่กวนอิมข้างหน้าเนี่ยสวยงามเหมือนกัน เนี่ยเสน่ห์จันแดงเสน่ห์จันโกเมน เสน่ห์จันเขียวก็มี กอใหญ่เนี่ย กอใหญ่สวยงามมาเนี่ย อันนี้เจ้านางกวักเขาก็เรียกแม่นางกวักเนี่ยนางกวักนางกวักเนี่ย นี่ก็สวย นี่เสน่ห์จันเขียว สวยงาม เลี้ยงไว้ดูเลี้ยงไว้ชมนะ ของสวยๆงามๆอันนี้ก็จงอางข้างหน้าเนี่ยเป็นจงอาง จงอางขาวก็มีจงอางแดงก็มีจงอาง มีหลาย อันนี้ไผ่กวนอิมเหมือนกัน เรียกได้หลายชื่อนะ ว่าไม่เท้ากวนอิม สวยงามอันนี้สวยสวยงามๆเลย บุกไว้ดูไว้ชมนะ คนเราบรรยากาศ สวยๆงามๆ สวยงามธรรมชาติบรรยากาศเราตื่นเช้ามาได้รดน้ำรดอะไร ให้ บรรยากาศสวยๆงามๆ นี่กอใหญ่ สวย มีดอกไม้ดอกอะไรก็เอาไว้ดูไว้ชื่นไว้ชมนะอันนี้จันหอมอันนี้จันหอมเนี่ย จันหอม มาทางนี้ก็มีหลายอย่าง บอนนิคาเซีย บอนดำ เราก็ปลูกไว้ดูไว้ชมนะ กวนอิม นี่หูช้าง <laughs> แต่ไม่ด่าง นี่ เรียกอะไร เรียกอีเหนานี่อีเหนา เหนาก็สวยงาม มานี้ก็เป็นบอนหลายอย่างผสมผสานกันนี่สตูลนี่บอนดำสตูล มีนางไหมมั่งมี หลายสิ่งหลายอย่างมันไม่สวยนี่เพิ่งฝนตกลงมา เพิ่งเอาออกใส่ฝนเนี่ยเพิ่งแตก มีบอนดำสีชมพู สตูล นี่ก็ไผ่กวนอิมเหมือนกัน สวยงามๆนะดูธรรมชาติ <laughs> บรรยากาศ เช้าๆบ้านในเกาะยาว นี่ก็สวนยาง ดอกเข็ม สวัสดีนะครับ ถ้าติดใจคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วย มือใหม่หัดใหม่ถ้าเห็นแล้วก็อย่าลืมติดตามนะครับ กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สวัสดีนะครับ ช่องทำมาหาแดก